ในขอนแก่นมีโรงแรมหรูระดับ4ดาวแถมมีตู้ปลาทะเลที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานด้วยนี่ก็คือโรงแรมกลาเซียขอนแก่นเดินเข้ามาด้านในโรงแรมนะคะ
ที่
คือกลิ่นหอมมาก โรงแรมนี้นะคะ ถูกออกแบบมาภายใต้แนวคิดภูเขาน้ำแข็งกลางเมืองขอนแก่นตึกที่เย็นฉ่ำที่สุด และยังมีตู้ปลาทะเลและปะการังนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานมูลค่าติดตั้งกว่า 3 ล้านบาทเลยอะทุกคนคือเหมือนยกทะเลมาไว้ที่ขอนแก่นเลย วันนี้ปรางก็มาพักที่ชั้นบนสุดเลยนะคะ ก็คือชั้น7ภายในห้องก็คือกว้างกลิ่นคือหอมสะอาดมากเลยทุกคน แล้ววิวบนนี้ก็คือสวยมากๆด้วย ที่โรงแรมมีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักคือพรีเมียมสุดๆ แล้วเตียงของที่นี่คือนุ่มแบบดูดวิญญาณนะ บวกกับหมอนขนเป็ดคือไม่อยากตื่นเลยทุกคน เหมือนได้นอนในห้องพัก luxury ใต้ธารน้ำแข็ง ภายในห้องก็คือมีทุกอย่างที่จำเป็นเลยนะคะ คือสะดวกมาก มาในส่วนของห้องน้ำค่ะ คือกว้างมากๆ แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำด้วยครบมากจริง ๆ ตอนเช้าก็กดลิฟต์ลงไปที่ชั้น 2 กัน ก็จะเจอกับนี้เลยค่ะ ห้องอาหารเช้า luxury อาหารเช้าของที่นี่จะเริ่มตั้งแต่6โมงครึ่งเลยนะคะรายอาหารก็คือเยอะเลยค่ะ ใครไปแนะนำให้ลองไข่กระทะนะคะ คืออร่อยมาก หรือจะเป็นซีเรียลชากาแฟขนมปังก็ครบ แต่ละอย่างก็คือน่าทานมาก ที่นั่งก็จะมี 2 โซนด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นโซนด้านในและโซนริมสระว่ายน้ำนอกจากนี้นะคะ ภายในโรงแรมนะคะ ก็มีห้องประชุมขนาดใหญ่ ที่นั่งรองรับภายในโรงแรมก็คือเยอะมาก และเอาใจใส่ hang out คือโรงแรมเขาอยู่ศูนย์กลางสถานบันเทิงคือสามารถเดินไปได้เลย แถมยังมีทางเชื่อมไปร้านไวบาบาอีกด้วย นอกจากนี้ยังใกล้สถานีรถไฟ 200 เมตร เซ็นทรัล 800 เมตร และที่จอดรถเกือบ 2 ไร่ สะดวกมาก ใครมาขอนแก่นแนะนำเลยค่ะ